สวัสดีค่ะวันนี้นะคะออฟนะคะมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาพามาชมดูสวนสาธารณะของเมืองขอนแก่นของเรานะคะพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บึงแก่นนครนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะหลักของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณอ๊อฟนะครับ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นของพรรคประชาชนครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะอยากจะมาชวนพี่เอกดูบึงแก่นนครนะคะที่เป็นบึงสำคัญของขอนแก่นเลยค่ะว่ามันเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองขนาดใหญ่ของเราเลยอยากจะให้เห็นว่ามันดูเหมือนหรือแตกต่างกับสวนสาธารณะที่พี่เอกไปมาหลายๆที่บ้างค่ะ
ครับก็มาดูสวนสาธารณะที่นี่แล้วเนี่ยก็จริงๆศักยภาพนะเพราะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ มีบึงขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับโดยรอบก็เป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีพื้นที่ให้ประชาชนออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกายนะครับ ซึ่ง การมีสวนสาธารณะในเมืองใหญ่ๆเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการพัฒนาเมืองมากนะครับสวนสาธารณะทำให้ประชามันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยครับว่าสวนสาธารณะเนี่ยมันสามารถลดนะครับความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภาวะซึมเศร้าของประชาชนได้พื้นที่คนที่อยู่ใกล้สวนสาธารณะมีโอกาสมากกว่ามีโอกาสน้อยกว่านะครับที่จะเป็นโรคหัวใจนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้ออกกำลังกายการเข้าถึงพื้นที่สีเขียวพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนในเมืองดีขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีงานวิจัยที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงเรื่องอื่นด้วยเช่นการมีสวนสาธารณะนะครับที่ดีจะทำให้ราคาบ้าน
อืม
นะครับคือเศรษฐกิจเนี่ยคือราคาบ้านสูงขึ้น
รอบๆใช่ไหมคะ
นะครับพอมาดูที่บึงแก่นนครเนี่ยก็จริงๆศักยภาพที่จะพัฒนาอะไรได้เยอะเยอะเลยนะครับผมคิดว่าอย่างแรกก่อนก็คือ ข้อดีของที่นี่เนี่ยมันเป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่มันมีต้นไม้ใหญ่เยอะ
ค่ะ
ดังนั้นมันมีร่มเงาเยอะมากนะครับอันนี้เป็นข้อดีส่วนที่ยังเห็นที่เห็นได้เนี่ยว่าเรามองไปรอบข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสวนสาธารณะที่มีรั้วนะครับการเป็นสวนสาธารณะที่มีรั้วเนี่ยข้อดีของมันก็มีนะครับก็คือมันสามารถ บริหารจัดการได้ง่ายนะครับแต่ถ้าลองเปรียบเทียบอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการที่เปิดสวนสาธารณะออกไปเพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าลองถ่ายไปดูลองถ่ายไปดูที่รั้วนะครับผมเข้าไปดูถ้าเรามองเนี่ยเราจะเห็นรั้วอยู่
มีทางเข้าทางออกเป็นจุด
มันจะมีทางเข้าทางออกเป็นจุดนะครับแล้วถ้าสมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับ
นี้
คือหมายความว่าอะไรพอมันมีรั้วปุ๊บมันกลายเป็นมันกลายเป็นพื้นที่ปิด
ค่ะ
แต่ถ้าเราเปิดรั้วออกคนเข้าถึงสวนสาธารณะได้จากทุกทิศทุกทาง
อืม
มันทำให้กลายเป็นพื้นเป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่ปิดแต่มันกลายเป็นส่วนปกติของเมืองไป ซึ่งคนเข้าออกได้จากทุกทาง
เหมือนเพิ่มการพื้นที่สีเขียวให้กับคนได้ได้
นะครับซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน Quick Win นะครับที่น่าจะทำได้นะครับต่อมาที่น่าจะทำได้ผม ยังอยากเห็นสนามเด็กเล่น นะครับ การมีสนามเด็กเล่นที่มีคุณภาพมาช่วยยกระดับการพัฒนาของเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ
คุณภาพ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ความรู้สึก สนามเด็กเล่นมันช่วยให้เกิดการพัฒนาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ขอนแก่นนะครับ ผมว่าประเทศไทยทั้งประเทศเลย
อืมเรื่องนี้นะคะเรื่อง
เราให้ความสำคัญกับการพัฒนา สนามเด็กเล่น น้อยเกินไป
ค่ะ
นะครับทำให้ เด็กๆไม่มีพื้นที่วิ่งเล่น ไม่มีพื้นที่ปีนป่าย ไม่มีพื้นที่ซุกซนที่ปลอดภัยนะครับ ดังนั้น การมี สนามเด็กเล่นในสวนสาธารณะเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราสามารถช่วยให้ เกิดการพัฒนาของเด็กๆในเมืองนะครับ ได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทางออฟมองนะคะพี่ก็คือเรื่องห้องน้ำสาธารณะ
อืม
คือตอนนี้สวนสาธารณะเราอ่ะมีห้องน้ำสาธารณะสร้างของ แต่มันใช้งานไม่ได้แล้วก็ใช้ได้ก็ไม่สะอาดไม่ได้
ใช่
สุขภาวะด้วยค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญของที่สาธารณะที่เลยเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าที่สาธารณะมีห้องน้ำสาธารณะที่ดีอะค่ะ คนจะลดความกังวลแล้วก็สามารถที่จะใช้สวนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ก็จะให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามเด็กเล่นห้องน้ำสาธารณะหรือพื้นที่โดยรอบ คนได้เข้ามาเข้ามาใช้สวนอย่าง ความสุข
ใช่ซึ่งจริงๆเอ่อถ้าเราเห็นพื้นที่กว้างขนาดนี้กิจกรรมมันเป็นเยอะหรือเป็นเช่น
ค่ะ
เอ่อเราสามารถเกิดกิจกรรม แข่งบอร์ดเกมแข่งหมากรุก
อืม
นะฮะเราสามารถใช้พื้นที่เอามาคือ
ที่
คือ พยายามจัดกิจกรรมที่ทำให้ คนที่สนใจเฉพาะทางมารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้ ทำให้ชุมชนเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
ยังไงพี่เอกฝากถึงคนขอนแก่นหน่อยค่ะ
ก็ก็เรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวขอนแก่นนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่บึงแก่นนครนะครับก็ ตามคำเชิญของทางคุณอ๊อฟนะครับก็อยากให้ผมมา เห็นศักยภาพของพื้นที่ก็ฝากอยากจะฝากคุณอ๊อฟด้วยนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสเธอนะครับเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความรู้ความสามารถนะครับในส่วนของการศึกษาเองคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟจบการศึกษาจาก
ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ลาดกระบัง
ค่ะ
ในด้านเคมีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำงานในอุตสาหกรรมทำงานในบริษัทเอกชนชั้นนำของประเทศวันนี้ก็กลับบ้านนะครับอยากเอาความรู้ความสามารถที่ได้สะสมมาเอากลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิตรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะฝากผมเชื่อว่าเธอจะเป็นผู้บริหารที่นำความเจริญนำความก้าวหน้ามาสู่ขอนแก่นได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ